รายงานการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนวัดท่ากาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 5/1 หมู่ 5 ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 78 คน มีบุคลากรทั้งหมด 10 คน ได้ดำเนินการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 ตัวบ่งชี้ที่ 1 โรงเรียนวัดท่ากานมีนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดสภาพแวดล้อมในแต่ละจุดของโรงเรียนเพื่อไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ ปรับสถานที่ให้โล่ง ติดสติกเกอร์ห้ามสูบบุหรี่ตามจุดต่างๆ ที่เห็นได้ชัดเจน มีการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ในการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ในการรณรงค์โทษของบุหรี่ และสถานศึกษาปลอดบุหรี่ จัดทำเพจประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดความรู้สู่ผู้ปกครองนักเรียน มีการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงโดยการจัดกิจกรรมเสริมการเรียนการสอน ร่วมกันในชุมชน หรือกิจกรรมดนตรีพื้นเมือง มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตัวบ่งชี้ที่ 2 การถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกคนในโรงเรียนและผู้ปกครอง ได้ประกาศนโยบายที่ทางโรงเรียนกำหนดให้แก่ทุกคนในโรงเรียนได้ทราบ รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน โดยมีการติดป้ายประกาศให้ได้ทราบกัน มีการประชุมกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงนโยบาย จะได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตัวบ่งชี้ที่ 1 โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะการทำงาน ทางโรงเรียนได้จัดการประชุมคุณครูและบุคลากร การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีนักเรียนอาสาสมัคร เข้าร่วมการดำเนินการตามนโยบาย และมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 2 มีนักเรียนที่เป็นอาสาสมัครเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จำนวน 11 คน นำโดยเด็กหญิงพรณภาโอพรหม ทำหน้าที่เป็นประธาน เด็กชายปิยังกูลแสนบุญเป็นรองประธาน ร่วมกับคณะกรรมการอีก 9 คน ครูผู้ดูแลและให้คำปรึกษาคือ คุณครูวรินทร์ชมชื่น คุณครูนิตยาสุภาวงศ์ และคุณครูอันธิกาปรีดาพงศ์ ตัวบ่งชี้ที่ 3 มีการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่ในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือการสำรวจ การรายงาน สรุปผลการสำรวจ การเผยแพร่ผลการสำรวจ ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบตามตัวชี้วัด ตัวบ่งชี้ที่ 4 มีกิจกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่อย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมบูรณาการสอดแทรกเรื่องบุหรี่อย่างสม่ำเสมอดังนี้ กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมจากคณะวิทยากรภายนอก เช่น จากองค์การบริหารส่วนตำบล จากชุมชน จากตำรวจ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาตอนเย็นหลังเลิกเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 5 มีการนิเทศ ติดตาม ดำเนินผล โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผล การจัดกิจกรรมภาคเรียนละ1ครั้ง ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา คุณครูและคณะศึกษานิเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ ได้มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาด ปลอดโปร่ง ได้ติดป้ายโรงเรียนปลอดบุหรี่ในจุดต่างๆที่เห็นได้ชัดเจน ตัวบ่งชี้ที่ 1 มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนเพื่อให้ไม่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ ตัวบ่งชี้ที่ 2 ความพึงพอใจต่อการตรวจสภาพแวดล้อม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนมีการจัดการเฝ้าระวังจุดเสี่ยงต่างๆ จัดสถานที่ให้สะอาด จัดลานเพลินเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ให้สถานที่โล่งสะอาด จากนั้นได้ทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้ปลอดบุหรี่ ทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคนในชุมชนที่เข้ามาใช้สถานที่ภายในโรงเรียน สรุปได้ว่าทุกกลุ่มมีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับพอใจมาก คิดเป็น100%มาตรการที่ 4 การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ตัวบ่งชี้ที่ 1 มีการสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่ โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ รวมถึงการจัดกิจกรรมบูรณาการสาระในชั่วโมงบูรณาการ ตัวบ่งชี้ที่ 2 สอดแทรกเรื่องบุหรี่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมจิตสาธารณประโยชน์ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมกลุ่มสนใจห่างไกลบุหรี่ ตัวบ่งชี้ที่ 3 สอดแทรกเรื่องบุหรี่ในกิจกรรมนอกหลักสูตร กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมประชุมวันสุดสัปดาห์ กิจกรรมดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ตัวบ่งชี้ที่ 4 มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่กับสุขภาพ แก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผลการดำเนินงานสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนได้จัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยสอดแทรกผ่านการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนได้รับการทดสอบความรู้เรื่องบุหรี่จำนวน 78 คน ผ่านการประเมิน 66 คน คิดเป็นร้อยละ 84.61% ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นั้น ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมซ่อมเสริมให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้จัดกิจกรรมโรงเรียนที่ยืนยันไม่สูบบุหรี่ โดยใช้ชื่อกิจกรรม ฉันไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ทำกิจกรรมประกวดผลงานในระดับชั้นของตนเอง มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตัวบ่งชี้ที่ 1 การส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานกิจกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนได้จัดตั้งแกนนำนักเรียนส่งเข้าอบรมโครงการลูกเสือต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข นำความรู้ที่ได้รับมาขยายผล มีนักเรียนแกนนำเข้ามามีส่วนร่วมในการถ่ายทอดกิจกรรม ใช้กิจกรรมกลุ่มสีในโรงเรียนเพื่อดูแลรักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมให้สะอาดปลอดบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมจัดป้ายนิเทศ กิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธง และกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีต่อต้านภัยยาเสพติด ตัวบ่งชี้ที่ 2 การดำเนินงานของชมรม Gen Z อย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดตั้งชมรม Gen Z คัดเลือกแกนนำในการจัดกิจกรรมตามโครงการ Gen Z Strong ไม่สูบของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ โดยนำกิจกรรมในโครงการบูรณาการกับสาระการเรียนรู้ มีกิจกรรมเกษตรชีววิถี ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงท่ากาน ให้ความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมัก สถาบัน YMCA ให้งบประมาณและความรู้ด้านการปลูกผักปลอดสารพิษ การดูแลสิ่งแวดล้อม ชุมชนให้ความรู้ด้านดนตรีพื้นเมือง และการดูแลรักษาโบราณสถาน ทางชมรมมีกิจกรรมด้านโซเชียลมีเดียที่มีความเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ชี้ที่ 3 มีความต่อเนื่องในการดำเนินกิจกรรมของนักเรียน ทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตลอดปีการศึกษา โดยใช้ชั่วโมงบูรณาการทุกๆวันจันทร์ เวลา 13:30 น.ถึง 15:30 น.ตัวบ่งชี้ที่ 4 ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นโครงการภายในโรงเรียนที่ส่งเสริมให้คุณครูประจำชั้นดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด จึงได้มีสานสัมพันธ์กับทางผู้ปกครองเป็นอย่างดี ช่วยกันสอดส่องดูแลนักเรียน ชี้แนะ สร้างความตระหนักถึงโทษของบุหรี่ ทางโรงเรียนยังได้สานสัมพันธ์ไปกับทางหน่วยงานในชุมชน ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสันหาว สถานีตำรวจอำเภอสันป่าตอง อันที่ 7 กิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนวัดท่ากานได้จัดกิจกรรมกับทางชุมชนอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการดำเนินกิจกรรมเดินรณรงค์ในหมู่บ้าน เพื่อรณรงค์ไม่ให้สูบบุหรี่ และกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ เชิญชวนติดสติกเกอร์บ้านปลอดบุหรี่กับทางร้านค้าตามบ้านเรือน ได้รับความร่วมมืองดจำหน่ายบุหรี่สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปี ได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดีตามแบบประเมินความพึงพอใจ ของการเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด โรงเรียนวัดท่ากานขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ